สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกมที่ชื่อว่าเกม Roblox นั่นเองครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น map Squid Game นะครับเป็น map ที่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ไปครับ ตอนนี้นะครับเราเพิ่งจะเข้ามานะครับอันนี้คือเราแต่งเป็นผู้คุมนะครับแต่หน้ากากเรายังไม่ได้ใส่เป็นผู้คุมเพราะว่าถ้ายกชุดเนี่ย350เหรียญนะครับ ถือว่าแพงมาก ยกชุดนี่ถือว่าแพง ยกชุดนี่ถือว่าแพงมากนะครับทุกคน เดี๋ยวลองไปดูซิว่ามันมีอะไรไหม ชุด ไม่แพงนะเนี่ย เราก็รอไปก่อนนะครับ กำลังเล่นชกกันอยู่ตอนนี้ เขาเล่นชกกันอยู่นะครับตอนนี้ กระโดดอยู่ที่เดียวเลยเหรอ ไม่ไปไหนเลยเขากำลังต่อยกันมันอยู่เลยไม่ไปไหนเลย เหลืออีก30วินะครับตอนนี้แล้วก็มายืนรอตรงนี้ก่อน เรามายืนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้ยไทย รู้อยู่นะว่าคนไทย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะไปเกมต่อไปแล้วใกล้แล้ว เราจะซีเรียสแค่กล้องอย่างเดียวนะครับทุกคน มาเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร ไปเร็วเร็วเร็ว เกมจะเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเกมอะไร ง่ายๆครับทุกคนก็แค่เราก็แค่ต้องอยู่ตรงที่มันจะเป็นจุดสีเขียว ถ้าใครที่คะแนนลดถ้าใครที่คะแนนเหลือ0คนนั้นจะแพ้นะครับทุกคน นี่ง่ายๆครับ ไปครับ มาครับ เริ่ม ดึง เอ้า ทำไมไม่ให้เราดึงวะ ไม่ให้เราดึงอ่ะ ต้องรีเซ็ตเกมใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้คือตอนนี้คือเราเข้ามาใหม่นะครับ เราเข้ามาใหม่ อันนี้คือเราเข้ามาใหม่นะครับ เอ้าเขาเล่น Squid Game อยู่ ในเซิร์ฟ นะครับ นะครับ อุ้ย แพ้ทุกเกมไม่ได้นะ โอ้โห มันจะเกิดการด่ากันนะครับตอนนี้เกิดการด่ากันนะครับ ฮะ ไปแล้วครับ เฮ้ย ง่ายๆ เราเคยทำเสร็จกว่าเพื่อน เราเคยทำเสร็จก่อนเพื่อนแกะน้ำตาล แล้วทำเสร็จก่อนเพื่อนตลอดเลยนะทุกคนไม่ได้พูดเล่นนะ เราทำเสร็จก่อนตลอดเลยอะไรแล้วก็ทำเสร็จก่อนตลอดเลยหาที่ก่อนหาที่หาที่หานี่ เดี๋ยวนี้ หยุด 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 อุ้ย หยุด หยุด เอาขอเสร็จก่อน หยุด อาจารย์ เกิดแล้วเกิดแล้วอาจารย์ เย้ชนะแล้ว เย้ ชนะแล้วโว้ยเย้เย้ จะมาชมวิว ดูคนเล่น ห้ามขึ้นมาแม้แต่คนเดียว ห้ามเป็นอันขาดแน่ บอกห้ามขึ้นมาไป ไป เอาใหม่ เสร็จกันอย่างเนี้ย เหลือใคร ตายแน่นาย เอ้ย ไป ไปแล้ว เกมอะไรเอ้ย สงสัยเราต้องใช้สูตรเราแล้ว ต้องกระโดดนะครับอันนี้ต้องกระโดดนะครับเกมนี้ต้องกระโดดนะครับไม่งั้น จนจะแพ้ง่ายเอ้ยแล้วเราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นยังไงก่อนก็ได้แล้วได้แล้ว ก็คือยังไงรู้ไหมทุกคนอันนี้เนี่ยเกมนี้จะเล่นยากมากเพราะว่าเราต้องทั้งต้องหาชีวิตรอด คือเราต้องกระโดดตลอดไม่งั้นเราจะตายอุ้ยทำไมตายไวจังวะ ต้องรอให้เลือดฟื้นก่อน โอ้ยแบบ หาตัวที่มันแบบ เลือดน้อยก่อนไอ้นี่ อยู่นี่คนเดียวเลยเหรออยู่นี่คนเดียวเลยเหรอ มายืนอะไรอยู่ในนี้ถ้าไม่อยากตายห้ามมายืนอยู่ในนี้ อยากตายไหมอยากตายไหมเดี๋ยวผู้คุมจัดให้ ไม่ได้ใช้ปืนนะไม่ได้ใช้ปืนนะเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ มีหมัดอยู่มีหมัดอยู่เดี๋ยวจัดเดี๋ยว นี่ก่อน เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน ติดแล้วดิติดแล้วดิ ติดดิติดแล้วดิติดแล้วดิติดแล้วดิ ติดแล้วดิติดแล้วดิไอ้ดิ เอาทำไมจุกเก่งจังวะ จุกเก่งจังทำไมจุกเก่งจัง ทำไมจุกเก่งจัง ตายไปซะ เอ้ย ตายกี่คิวแล้วก็ไม่รู้ ตาย ตาย ตายตาย ตายนี่แหละมันตาย โอ้ยติด ตาย เฮ้ย เร็ว อย่าหนี อย่าหนี อย่าหนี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  อย่าหนีอย่าหนี ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เย้ มาครับ ไอ้ เหมือนว่าจะโดนอีก มาเร็วเร็วเร็ว หาที่ประจำหาที่ประจำหาที่ประจำมา เริ่ม ดึง อาจารย์ สังเกตที่คะแนนได้ดี อาจารย์ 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 เฮ้ยมันคะแนนน้อยกว่าเราน่าจะหมดแล้วล่ะ เอ้ยมันจะแพ้เนี่ย เอาเรานำหน้าตอนไหนวะ นำหน้าตอนไหน เราเป็นหัวหน้าเพราะเราใส่ชุดกาด เออมา ตาย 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 ตายเอ้ย ไปแล้ว มาแล้ว เกมอะไรนะเอ้ย และนี่คือเกมที่เราไม่เคยเล่นเราไม่รู้วิธีเลยว่ามันเล่นยังไงเกมนี้เกมลูกแก้วมันเล่นยังไง ตอนนั้นมันมีครั้งแรกอะที่เราเล่นแล้วเราชนะเฉยเลยขนาดเราเดาแบบเดาเอาเลยนะ มันยากว่ะเกมนี้เล่นไม่เป็นอ่ะ ก็เอาเถอะ เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ ถูกไหม ถูก สอง ถูกไหม เอ้ยถูกเฉย คู่ ถูกไหม เฮ้ย ขนาดไม่เคยเล่นถูกเฉย อะไรคือเกิดอะไรขึ้น เรียกว่าคนนี้แพ้แน่วะ นี่แพ้แน่ อ้าวนั่นไง อันนี้ แพ้แน่ อันนี้แพ้แน่อันนี้แพ้แน่อันนี้แพ้แน่ เชนเน่ เอ้ อุ้ย กระสุนเน้นๆ อันนี้แน่อันนี้แพ้แน่อันนี้แพ้แน่ อันนี้แพ้แน่อันนี้แพ้แน่เอ้า พี่แก้วอะไรกัน เฮ้ยเอา อันไหนจะแพ้อันนี้น่าจะชนะ สู้สู้เอาเฮ้ยอุ้ยสุดยอด เดี๋ยวอันนี้แพ้แน่อันนี้ชนะแน่สู้สู้สู้มันสู้มัน สู้มัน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  สู้มัน นายได้ลูกเกมมาเยอะแล้วสู้มันสู้มัน สู้มันสู้มันสู้มัน อ้าวอะไรวะ ถ้าเวลาหมดนี่คือตายทั้งคู่ สู้มัน เย้ อ้าวอ๋อยังไม่ชนะอ๋อยังไม่ชนะลืม อะไรวะ เอาไหมเอาไหม เอามันเอามันเอามัน เอามันนาย ถ้าเวลาหมดนี่คือตายทั้งหมด ไม่แน่นะอาจจะตายหมดไม่นะพวกนาย ไม่นะ อ้าวอะไรวะเกมบั๊ก เกมบั๊ก อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้นะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ